มะเฟือง ผลไม้ที่คนเป็นโรคไตต้องระวัง มะเฟืองเป็นผลไม้ต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคไต เพราะมะเฟืองเป็นผลไม้ที่มีสารออกซาเลตสูง โดยในภาวะปกติ สารออกซาเลตในอาหารสามารถดูดซึมและขับออกทางไต แต่หากการทำงานของไตผิดปกติ สารออกซาเลตอาจรวมตัวกับแคลเซียมภายในไต กลายเป็นผลึกนิ่ว เมื่อผลึกนิ่วจำนวนมากอาจตกตะกอนอุดตัน ในเนื้อไตและท่อไต จนนำมาสู่ภาวะไตวายได้ สำหรับผู้ที่ไตทำงานเป็นปกติ แพทย์ทางเลือกแนะนำไว้ว่า สามารถกินมะเฟืองในปริมาณที่พอเหมาะได้ โดยไม่ต้องเป็นกังวล แต่หากมีความผิดปกติหรือป่วยเป็นโรคไต ไม่ควรกินอย่างเด็ดขาด เพราะกินมะเฟืองเพียงครึ่งผล หรือดื่มน้ำมะเฟืองเพียงเล็กน้อย อาจทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน จิตใจสับสน ชัก ไตวาย กระทั่งเกิดอันตรายถึงชีวิต อันหนึ่ง หากพบว่าอาการดังกล่าวภายใน หนึ่งถึงห้า ชั่วโมงหลังกินมะเฟือง ควรรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ทั้งนี้ผู้ป่วยโรคไตห้ามกินมะเฟือง เพราะอาจนำไปสู่ภาวะไตวายได้ค่ะ มะเฟืองดีต่อสุขภาพ อีกทั้งช่วยชะลอวัย แต่ก็ยังมีโทษเมื่อกินไม่ถูก โดยเฉพาะกับผู้ป่วยโรคไตค่ะ การสังเกตมะเฟืองสุก เก็บมะเฟืองสด มะเฟืองดิบมีสีเขียว เมื่อสุกจะมีสีเหลืองใส บริเวณขอบแฉกรูปดาวมีสีออกน้ำตาล วางมะเฟืองดิบไว้ที่อุณหภูมิห้องนาน สองถึงสาม วัน จะได้มะเฟืองสีเหลืองสุกพร้อมกิน หากใส่มะเฟืองดิบในถุงพลาสติกสำหรับใส่อาหารและเก็บในตู้เย็น สามารถยืดอายุการเก็บรักษาได้นานประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ